อันน่ะเอาที่เป็นขาวๆไหมจ้ะเน็ตไหมที่เป็นขาวๆไหมที่เขาไปคุ้มไหมจ้ะเขาไปคุ้มมันต้นไม้แหมว่าให้นกว่าให้กาเขาไปกินหมากไม้เขาแหมนั่นล่ะ พี่เขาเอิ้นเน็ตเขาเอิ้นอีหยังเนาะข่อยก็จำบ่ได้แล้วบ้านเฮาก็ได้ อย่าด่าข่อยเด้อ นั่นล่ะ สิไปคุ้มกับพ่อใหญ่ บัดนี้อันต้นใหญ่ๆน่ะมันคุ้มบ่ได้เด้มันสูงคักข่อยกับพ่อใหญ่เตี้ยบัดนี้เป็นเอาตางง้อยเอาหยังง้อยก็บ่สูงข่อยสิปีนหัวเด้บัดนี้ข่อยสิปีนหัวไอ้ต้นสูงๆนั่นเพราะว่าข่อยผู้น้อยไงข่อยสิปีนหัวเอาอัน เอาหยังก็ล่ะ เอาถุงพลาสติกไปห่อเอา ไปห่อเอาอัน นกมันจังบ่กัดแล้วก็ อันนั้นแหมเขาเอิ้นอีหยังเนาะอัน ปอสัมแหม อีหยังเนาะเขาเอิ้นหยังเนาะอัน เขาเอิ้นหยังบ่ฮู้ข้อยก็จำบ่ได้ อัน กระรอกกระแตแหมเห็นบ่กระรอกกระแตแหมเวลามันใกล้สุกเด้กระรอกกระแตนี่ สิมากินหมากไม้เฮาแหมจ้า เฮาเอาถุงห่อไว้มันจังบ่ได้เข้ามากิน ถุงห่อไว้ คันเฮาบ่ห่อไว้นี่มันมากัดกินหมดเด้คันหมากมันใหญ่ๆแล้วมันกำลังสิสุกแหมเฮาบ่ได้กินเด้ กระรอกกระแตน่ะหลายๆมันมาหากินผลหมากรากไม้แหมจ้ายามมื้อคืนเนี่ยมันออกยามมื้อคืนเด้พวกเนี่ยมันออกยามมื้อคืน คันเข้าไปเฮียนผู้ใดนี่โอ้ยของบ่เหลือเด้อจ้ากระรอกกระแตนี่ กินหมด ยามมื้อคืนน่ะโอ้ยหลายคักแต่ว่าช่วงนี้บ่มีมันสิมีช่วง ที่หมากไม้กำลังสิสุกน่ะมันสิมามันรู้จักช่วงไงมันรู้จัก มันฉลาดไง คือนกน่ะช่วงนี้มันบ่กินเด้มันสิกินพุ่นน่ะช่วงใกล้สิสุกพุ่นน่ะที่กำลังเหิมน่ะหวานๆน่ะนะโอ้ยมากินโอ้ยสุดยอดเลยนกนี่ ทั้งที่อ่านห่อไว้เนาะ คันห่อบ่ดีอันกระรอกกระแตมันก็มาเจาะเด้มันมาเจาะปองๆน่ะมันเจาะ กินเผ็ดพี่น้อง เป็นตาหน่ายยังวะ ต้องดูแลไง มีแฟนคลับอันขออันเป็นหมู่ในเฟซหลายๆอย่าด่าเด้อจ้าฮับบ่ได้มันเต็มอีหลี เต็มอีหลีพี่น้องอย่าด่าเด้อจ้าเด้อ ฮักข่อยไว้คือว่านั่นล่ะ แต่ว่าข่อยก็กดเป็นนั่น สาธารณะแล้วเด้อจ้าเด้อกดเป็นสาธารณะแล้ว เฟซบุ๊กข่อยกดเปิดสาธารณะแล้วจ้า ข่อยก็ บ่ค่อยเก่งดอกจ้า ยังอัน เฮ็ด YouTube อยู่หยังนี่ข่อยก็เฮ็ดไปตามประสาข่อยจังเฮ็ดวิดีโอแล้วข่อยก็ดาวน์โหลดเท่านั้นล่ะจ้าอย่างอื่นข่อยก็เฮ็ดบ่เป็นนำหมู่เพิ่นดอกแล้วแต่ข่อยเฮ็ดก็ตามประสาของข่อยนี่ล่ะจ้าพี่บ้าพี่บอนี่ล่ะเนาะเนาะจ้าเนาะฮักข่อยไว้คือว่าน่ะเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุคนนะจ๊ะที่เขามาเบิงที่เขามาติดตามที่เขามากดไลค์เขามาคอมเมนต์ที่ฮักข่อยเนาะจ้ะเนาะที่ฮักเอ็นดูสงสารข่อย สุขุสุคนนะจ๊ะขอบคุณจากใจจริงๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณอีหลีอีหลอคือว่านั่นล่ะขอบคุณนะจ๊ะเด้อ ที่เขามาเบิงที่เขามาติดตาม ทั้งแฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่นะจ๊ะขอบคุณสุขุสุคน ผู้ลางคนกับบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์ก็อย่าด่าเด้อจ้ะเด้อก็สิพยายามตอบทุกคนน่ะตอบบ่ทันจ้ะคอมเมนต์หลายคักแล้วช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ตอบเพราะใดเพราะหยังว่าลูกชายพ่อใหญ่อยู่แหมเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวก็นั่นแม่นบ่ล่ะจ้ะมันบ่ได้อยู่เป็นส่วนตัวกับคืออยู่กับพ่อใหญ่อยู่บ้านสองคนเนาะจ้ะเนาะอยู่บ้านสองคนนี่จังไดก็ได้ไง แม่นบ่ล่ะ สินั่งเบิ่งทีวีมืดมื้อก็ได้พ่อใหญ่สินั่งเล่นเกมมืดมื้อก็ได้แม่นบ่ล่ะบ่ต้องเป็นห่วงหน้าห่วงหลังหยังลูกชายพ่อใหญ่มาเฮาก็ต้องดูแล take care เอาใจเพิ่นแหน่จักหน่อยแม่นบ่ล่ะจ้ะแม่นบ่ ฝรั่งสิเป็นจังซั่น อันครอบครัวนี่สำคัญที่สุดฝรั่งนั่น ฝรั่งคันผู้ใดมีแฟนฝรั่งก็สิฮู้จ้ะฝรั่งนี่เพิ่นสิเอาความสำคัญกับลูกกับเต้ากับครอบครัว เป็นหนึ่งจ้ะเป็นหนึ่ง อย่างอื่นก็รองลงมาแม่นบ่ล่ะ นี่เราก็ เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินยามมื้อเว็น ยามมื้อแลงยามมื้อแลงบ่เฮ็ดกับข้าวแล้วก็พากันมานั่งเบิ่งหนังเบิ่งทีวีเป็นหมู่กันนั่งเว้ากันมาจ้ะ สิมาจะนั่งอันตอบคอมเมนต์อยู่เนาะก็บ่สนใจอันลูกผัวก็มันก็บ่ดีเนาะจ้ะเนาะแม่นบ่แต่ว่าก็ฮักสุขุสุคนนั่นล่ะจ้ะ ก็สิพยายามตอบสุคนนะจ้ะเนาะ ฮักสุขุสุคนพยายามตอบสุคน ถึงอันคอมเมนต์บ่ได้ตอบคนไหนบ่ได้ตอบก็อย่าสะเครียดเด้อจ้ะเด้อ ฮักข่อยไว้คือว่าน่ะ บ่ข่อยก็ เฮ็ดนี่พวกเจ้าเบิ่งก็ตัดต่อบ่เป็นจ้าอย่ารำคาญเด้อจ้าเด้อตัดต่อบ่เป็นก็จังซี่ล่ะจ้าเฮ็ดไปเว้ากันไปเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดไปเว้ากันไปคือว่าน่ะ เดี๋ยวก็สิเอาน้ำจูดมันลงก่อนมันสิ แล่นหนีข่อย มันแฮ่งแล่นหนีเป็นเด้อนี่ ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วมันสบาย ขอบคุณแฟนคลับนะจ้าเด้อขอบคุณสุขุสุคนเบิ่งบอกให้ใส่ผ้ากันเปื้อนกับพวกเจ้าบ่บอกข่อยบ่ใส่เด้เพราะหยังบ่ข่อยบ่ได้คิด ข่อยบ่ได้คิดสมองข่อยมันสั่นพี่น้อง บ่ได้คิดหยังดอก บ่ได้คิดหยังดอกพี่น้อง แฟนคลับว่ายายยายเฮ็ดจังไหนจังสิอารมณ์ดีคือยายว่าซั่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะจ้าเฮ็ดคือข่อยเฮ็ดนี่ล่ะจ้า เฮ็ดคือข่อยเฮ็ดนี่ล่ะเห็นบ่ข่อยก็เฮ็ดจังซี่ล่ะจ้าอารมณ์ดีพี่น้อง จักว่าเป็นเพราะส่ำใด เฮ็ดจังซี่ล่ะนี่ แฟนคลับว่าคือใจหายบ่เป็นเนาะจ้าก็ใจหายเป็นอยู่จ้าแต่ว่าหั้นบ่อยากใจหายเพราะหยังบ่ย้านบ่งาม คันสิใจหายนี่ก็สิว่าเฮ้ยเดี๋ยวข้อยสิบ่งามบ่คันสิเฮ็ดหน้าบูดอึ้งตึง บ่งามงามบ่พี่น้อง บ่งามเลยเนาะ บ่งามพี่น้องอย่าจะไปเฮ็ดหน้าบูดพี่น้องมันบ่งาม บ่ เฮ็ดหน้าคือข่อยมันจังเป็นตาฮัก เนาะ นี่แหละเฮ็ดคือข่อยนี่แหละพี่น้องมันจังเป็นตาฮักมันจังอารมณ์ดีสุนทรีพี่น้องเอ้ยบ้าๆบอๆไปจังซั่นล่ะ พ่อใหญ่ก็คือกันพ่อใหญ่ก็บ้าๆบอๆไปนำข่อย อีหล่าก็คือกัน ลูกชายพ่อใหญ่ก็บ่เท่าใดลูกชายพ่อใหญ่ก็บ้าๆคือกันลูกชายพ่อใหญ่ก็ได้แต่ว่าบ่เท่าใดจ้ะลูกชายพ่อใหญ่เพิ่นสิเก๊กแหน่จักหน่อยเพิ่นสิแบบว่าจังได๋ล่ะ เก๊กหล่อแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> แล้วแต่เธอคือว่าเนาะ <laughs> แล้วเพิ่นบ่ค่อยอยู่นำข่อยไงเพิ่นก็เลยบ่ฮู้ไงเพิ่นอยู่แต่เพิ่นเนาะ <laughs> กันอยู่นำข่อยก็สิเป็นบ้าไปนำกันมันไหลหากันไงเห็นบ่ โดนๆมาพ้อกันเที่ยหนึ่งแหมจ้ะโดนๆจังมาพ้อกันเที่ยหนึ่งอันนี้เพิ่นก็สิกลับแล้ววันที่5นี่ตอนแรกว่าสิอยู่คริสต์มาสนำกันคือสิบ่ได้อยู่คริสต์มาสเพราะว่าหยังเพิ่นมีธุระเนาะ เพิ่นมีธุระเพิ่นมี อพาร์ตเมนต์อิหยังเพิ่นอยู่ฟิลิปปินส์นำไงเห็นบ่ มื้อนี้หมู่เพิ่นโทรมามั้งว่าจังซั่นจังซี่ก็ก็สิไป วันที่5วันที่5นี่แหละจ้ะเดือนหน้านี่ล่ะ แล้วแต่เธอซั่นเธอมีธุระเธอก็ไปของเธอ เห็นบ่ล่ะจ้ะ บ่ ซับมือเจ้าของใส่น้ำซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาบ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 พอแล้วบ่แล้วล่ะบ่แหลกคักแล้ว สุดยอดเลยบัดนี้ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่คือเก่า เดี๋ยวค่อยล้างอันนี้ก่อนเนาะ ล้างอันนี้ก็พี่น้องนี่มันตกบ่ใส่คือเก่าบ่เสียดายเนาะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งอันข้อยสิเฮ็ดอัน ข้อยสิอันนี้ให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ข้อยสิอัน คนอันอิหยังก็ล่ะโอ้สิแม่นเว้ายาก สิแม่นเว้ายากเว้าเย็น ข้อยสิกวนข้อยสิกวน ข้อยสิกวนให้เบิ่งคักๆแล้วข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราเห็นบ่ เดี๋ยวขอซองเบิ่งนี่ก่อน เริ่มฟูแล้ว เริ่มฟูแล้วพี่น้อง โอเค อันข่อยสิกวนอันนี้แล้ว เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปกวนเนาะจ้ะเนาะสิกวนอีหยังก็ละ นี่แหม่นี่แหม่เดี๋ยวข่อยสิตั้งกล้องใหม่ไอ้เป็นคลิปกวนให้พวกเจ้าเบิ่งพวกเจ้าจังสิเห็นไอ้ที่กวนคักๆเนาะจ้ะเนาะโอเคพ้อกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุคนร่ำๆรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์คือเก่าน่ะจ้ะเนาะจ้ะเนาะหวัดดีจ้า